คนทางบ้านบอกว่าพ่อรักมากตอนที่4 เดือนแม่ชีน่ารักอะไรเงี้ย แล้วทำไมพ่อถึงทิ้งไปได้ลงอะไรเงี้ยก็อยากจะถามเขา มาอยู่ๆประมาณสัก7 ปีนะคะพ่อก็มีจดหมายมาจากซาอุตีตามมาจากซาอุดีอาระเบีย มา แม่ชีจำได้ว่ามันเป็นซองขาวๆยาวๆแล้วที่มีแบบสีน้ำเงินคาดแดงอะไรมุมซองนะคะแล้วก็รูปภาพบานหนึ่งใบหนึ่ง แม่ชีจำได้ว่าเขาถามถึงทางบ้านแล้วก็ถามถึงแม่ชี แล้วก็ถามว่าลูกกุ้งเป็นยังไงบ้างแม่ชียังจำได้ทุกวันนี้ แม่ชีเก็บไว้แต่ไม่รู้ว่ามันหายไปยังไงจนทุกวันนี้แม่ชีก็ยังไม่รู้เลย แม่ชีก็พยายามค้นหาอยู่แต่มันไม่มีค่ะ ก็เลยถามแม่ว่าทำไมแม่ถึงไม่ตอบพ่อ แม่บอกว่ารอมา7 ปีแล้ว ตอนไหนแม่ก็มีครอบครัวใหม่แล้วไม่รู้ว่าต่อไปแล้วจะทำยังไงอะไรอย่างเงี้ยแม่ก็เลยบอกแต่แม่แกก็นั่งรอว่ารถไฟตอนที่สาย ธนบุรีไซโยกนะคะคิดว่าพ่อจะกลับมาแกก็นั่งรออยู่2 ปีเต็มๆแกบอกว่าแกนั่งน้ำตาไหลทุกวันเลยรอพ่อกลับมา แต่ว่าไม่รู้ว่าอยู่มาหลายปีแม่แกก็บอกว่ามีคนรู้ข่าวได้ยังไงก็ไม่รู้มาบอกว่าที่พ่อกลับไปอะ ทางบ้านเตรียมให้ไปแต่งงานใหม่ แต่ก็ไม่รู้ว่าเป็นความจริงหรือเปล่าชีถึงอยากจะเจอพ่อว่าทำไมพ่อถึงอยู่ๆก็จากไปอะไรอย่างเงี้ยอยากจะกราบเท้าก่อนเลยค่ะ แล้วอยากจะกอดพ่อสักครั้งหนึ่งแล้วก็อยากจะคุยกับพ่อว่าทำไมถึงได้ ทั้งที่รู้ที่คนทางบ้านบอกว่าพ่อรักมากตอนที่4 เดือนแม่ชีน่ารักอะไรเงี้ย แล้วทำไมพ่อถึงทิ้งไปได้ลงอะไรเงี้ยก็อยากจะถามเขา
ชะตาแกล้งจนอ่อนล้า เหตุผ่านมาสุดใจฝืน โอ้อดีตมันคมคืน อยากย้อนคืนแก้ไขก็ไร้ทางขอเพียงสักครั้งได้พบเจอ
อยากจะเห็นสักครั้งหนึ่งว่าหน้าตาเขาเป็นยังไงอะไรเงี้ย
กับบางคนที่ใจยังตกค้าง
ถึงเขาไม่ยอมรับก็ไม่เป็นไร
ก็ลมหายใจ จะจืดจะจางฉันยังรักยังหวัง ยังอยากพบเจอ
เหนื่อยกายตามหาลมเพลียหลับไหล แต่ใจข้างใน ไม่เคยหลับลง นั่งลงร้องไห้แม้ในฝัน รำพึงรำพันสักวันคงได้สมประสงค์เพราะแรงแห่งใจ ปาฏิหาริย์แห่งรัก ที่พลัดพรากนั้นอนุภาพบันดาลฝากกดฟ้า ได้ เกณฑ์ฟ้าลิขิตมาอย่างนั้น ให้จากกันจะท้อไปใหญ่ปาฏิหาริย์หัวใจแห่งรัก จะหักกฎเกณฑ์แห่งฟ้า